ทานเรื่อง นกฮูกกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกฮูกสาวตัวหนึ่ง เมื่อถึงคราวที่ท้องฟ้าสว่างเจิดจ้าด้วยแสงอาทิตย์ นกฮูกตัวนี้จะนอนหลับอยู่ในโพรงต้นไม้ พอแสงอาทิตย์จางหายไป นกฮูกผู้หลับไหลก็จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับออกหากิน ซึ่งอาหารอันโปรดปรานของเจ้านกตัวนี้ มีทั้งแมลง มด สัตว์ตัวเล็กตัวจิ๋ว พวกมันล้วนมีรสชาติดี แถมทำให้นกฮูกอิ่มได้ตลอดคืน หลายเดือนหลายปีผ่านไป เจ้านกฮูกที่อาศัยอยู่ในโพรงไม้นั้นได้แก่ตัวลง จะออกหากินแต่ละทีก็เริ่มลำบาก หากวันใดมีเสียงรบกวนช่วงเวลากลางวัน ก็จะทำให้นอนไม่เต็มอิ่ม จนหมดเรี่ยวหมดแรง ถึงแม้ช่วงหลายวันที่ผ่านมา จะยังไร้เสียงหรือผู้ใดคอยรบกวน แต่วันนี้กลับมีเสียงร้องเพลงดังลั่นป่า นกฮูกแก่เลยต้องโผล่หน้าจากโพรงไม้ เพื่อสังเกตการดูว่าใครกันนะ ที่ฮัมเพลงเสียงดังขนาดนี้ โดยต้นเสียงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่มันเป็นเสียงขับร้องของตั๊กแตนผู้ย้ายมาใหม่นั่นเอง เจ้าตั๊กแตนตัวน้อย ช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม เรานอนไม่ค่อยจะหลับเลย นกฮูกกล่าวด้วยน้ำเสียงโมโห นี่คือเวลากลางวัน ช่วงพระอาทิตย์ส่องแบบนี้ เรามีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ ตั๊กแตนหันมาตอบ แล้วร้องเพลงต่ออย่างสบายใจ นกฮูกเห็นดังนั้น ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ ไม่คิดว่าจะมีใครกล้าเถียงตนได้ขนาดนี้ แต่เราต้องการพักผ่อน เพื่อที่จะได้มีแรงช่วงกลางคืน เจ้าไปร้องเพลงที่อื่นเถิด เจ้าตั๊กแตนตัวกระจ้อย นกฮูกเริ่มโมโหหนักขึ้นกว่าเดิม ก็บอกเหตุผลมาสักข้อสิ ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการหยุดร้องเพลง ลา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  ตั๊กแตนร้องเพลงต่ออย่างไม่ใยดี นกฮูกทำได้เพียงเครียดแค้นอยู่ในใจ ไม่กล้าโวกเวกออกไป ด้วยกลัวจะโดนผู้อื่นหัวเราะเยาะ ที่มาเถียงกันเพราะเรื่องแค่นี้ แต่เพื่อให้ตนเองนอนหลับ นกฮูกผู้ปราดเปรื่องจึงคิดแผนการขึ้นมา ตั๊กแตนผู้มีเสียงอันไพเราะ เราต้องขอโทษทีที่เมื่อครู่นี้ได้ตวาดเจ้าไป มาตอนนี้เราได้ฟังเสียงเจ้าแล้ว เป็นอันพอใจ เพราะเสียงเจ้านั้นไพเราะเสนาะหูเหลือเกิน นกฮูกออกมาพูดกับตั๊กแตนด้วยน้ำเสียงเยินยอ ทำเอาตั๊กแตนเกิดอาการประหลาดใจ แต่ก็อดยิ้มในคำชื่นชมนั้นไม่ได้ วันนี้เรามีไวน์ชั้นเลิศที่เหล่าทวยเทพทั้งหลายใช้ดื่มช่วยทำให้เสียงใสก้องกังวานมากขึ้น เพื่อเป็นการมอบรางวัลให้ตั๊กแตนผู้ร้องเพลงดีกว่าใคร ได้โปรดขึ้นมาดื่มไวน์ด้วยกันบนนี้เถิด นกฮูกเชื้อเชิญตั๊กแตนอย่างมีแผนการ ก็ได้ก็ได้ เห็นแก่ที่ท่านชอบใจในน้ำเสียงของเรา ถ้าอย่างนั้นเราจะขึ้นไปร่วมดื่มไวน์ด้วยกันแล้วกัน ตั๊กแตนกล่าวเสร็จก็กระโดดขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อตั๊กแตนเดินเข้าไปในโพรงไม้อันมืดสนิท ก็ทำให้มันมองไม่เห็นสิ่งใดเลย ต่างจากนกฮูกที่มองเห็นได้อย่างดี ว่าแล้วนกฮูกเลยได้ทีจัดการกินเจ้าตั๊กแตนจนอิ่มหนำ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจไร้เสียงใดๆมารบกวนตลอดวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคำเยินยอของใครง่ายๆ เพราะสิ่งที่ร้ายกับเราได้มากที่สุด ก็คือการหลงเชื่อคำพูดสรรเสริญอันไพเราะนั่นเอง อีกทั้งเมื่อเกิดความขัดแย้งอะไร ก็ควรใช้สติปัญญาในการแก้ไขดีกว่า นั่งทะเลาะกันทั้งวันให้เสียเวลา นิทานจบแล้วค่ะ